สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee By Tarot วันนี้เราจะมา Pick A Deck กันนะคะ ในหัวข้อ เขาชอบอะไรในตัวเรา ส่วนไหนบ้างเนาะ <laughs> วันนี้แม่หมอจะทำหัวข้อนี้ลูกดวงท่านหนึ่งท่านขอมานะ แม่หมอก็จะทำให้นะคะ ในหัวข้อนี้แน่ เอาละค่ะ วันนี้มีสามเด็กเหมือนเดิมค่ะ สามสัญลักษณ์เหมือนเดิมให้คุณเลือกนะคะ เริ่มจากซ้ายมือค่ะ กองที่หนึ่งนะคะ หนึ่งค่ะ สีฟ้านะคะ สอง รถสีดำ สาม รถสีเหลืองค่ะ เลือกจากสัญลักษณ์นะคะ ให้คุณนึกถึงเขาคนนั้นนะ เลือกสัญลักษณ์ที่ดึงดูดสายตาหรือดึงดูดความรู้สึกของคุณให้มากที่สุดนะคะ จำไว้นะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้ามันไม่ตรง ก็ไม่ต้องเอาไปคิด เอาไปเครียด เอาไปใส่ใจนะคะ เนาะ มันไม่ใช่ดวงของผู้ใดผู้หนึ่งเป็นดวงโดยรวม แต่ถ้าตรงก็แปลว่าคลื่นพลังงานของคุณกับแม่หมอตรงกันนะคะ เอาละ ถ้าคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ว่าแม่หมออ่านไพ่ช้า ถ้าคุณไม่ชอบการอ่านไพ่ช้าคุณเข้าไปเลยเนาะ กดเข้าไปเลยค่ะ หนึ่งจุดสองห้า นะคะ ความเร็วอาจจะเร็วกว่านี้นะ แต่ถ้าคุณชอบการอ่านสไตล์ช้าๆของแม่หมอก็ไม่เป็นไร ยินดีต้อนรับนะคะ เอาละค่ะ ติดต่อดูดวงได้สองช่องทางนะคะ แอดไลน์มาก่อน ถ้าไม่ได้ก็แอดเฟซมาก็แล้วกันนะคะ เอาละค่ะ บางทีแม่หมออาจจะตอบช้า เพราะว่าแม่หมออาจจะติดคิวดูดวงนะ ก็ขอให้คุณจองคิวมาก่อนล่วงหน้าหนึ่งหรือสองวันนะคะ ถ้าวันต่อวันบางทีคิวมันอาจจะเต็ม หรือแม่หมออาจจะตอบช้านะ เราไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่หนึ่ง หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ เอาละ แม่หมอจะย้ายมาตรงนี้นะคะ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันค่ะ ว่าเป็นยังไง แม่หมอจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ จะได้สนุกสนานกันเนาะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยเนาะ <laughs> ว่าคนที่คุณนึกถึงเนี่ยเขาชอบอะไรในตัวคุณนะ ส่วนไหนบ้าง มาค่ะ ขอสับไพ่นะคะ ดูหน่อย อืม เขาชอบอะไรในตัวคุณ เขาชอบคุณเป็นคน friendly เป็นคนสนุกสนานนะคะ เนาะ เป็นเพื่อนที่ดีนะคุณ เป็นเพื่อนที่ดี มีความสดใส มีความร่าเริง มี มีความอ่อนหวาน อ่อนโยนในตัวนะคะ เนี่ย เออ เขาชอบในอะไรในตัวคุณก็คือแบบนี้นะคะ แม่หมอขอย้ายมาตรงนี้ ดูสิ คุณอาจจะเป็นคนเก่งนะคุณ อืม คุณอาจจะเป็นคนเก่งนะคะ คุณอาจจะพูดได้หลายภาษานะ อ่า คุณอาจจะเก่งในเรื่องออนไลน์ก็ได้นะคุณนะ อืม โลกโซเชียลเนี่ยค่ะ คุณจะเก่งมากเลยนะคุณ The World นะคะ เนี่ย คุณเก่งอะคุณ คุณโคกับต่างชาติ คุณโคไปได้ทั่วโลกเลยนะ อืม คุณอาจ คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับออนไลน์อะนะ นะคะ ดูต่อค่ะ อือหือ ดูสิ คุณเป็นคนที่ให้โอกาสคนนะ อืม คุณเป็นคนที่ให้โอกาสคนนะคะ นี่ ให้โอกาสเป็นคนเก่ง เป็นคนมีเสน่ห์ หรือว่าคุณเป็นคนที่ให้โอกาสกับตัวเองนะคะ อ่ะ ไพ่ใบนี้จะกระเด็นขึ้นมา อื้อหือ <laughs> คุณดูสิ คุณเห็นไหม อืม คุณก็เป็น คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคุณ เขา เขาชอบอะไรในตัวคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร ยั่วยวนนะ เออ ยั่วยวน คุณเป็นคนที่ยั่วยวน อ่อนน้อมนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตน เอ่อ ทิ้ง ทิ้ง เขาเรียกว่า ทิ้งหางตา <laughs> ทิ้งหางตานะคะ เนี่ย อืม เวลาคุณจะมอง คุณจะทิ้ง ทิ้งหางตาไว้นะ แล้วคุณจะชอบ คุณชอบอะไรอ่ะ เขาอาจจะชอบ เอ่อ รูปร่างของคุณนะ คุณอาจจะเป็นคนที่รูปร่างดีนะคะ หุ่นดีเนาะ เออ เนี่ยค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นคนขี้อ้อนนะคุณ อืม เป็นคนขี้อ้อน เขาชอบรูปร่างของคุณนะคุณ อืม ขอโทษแม่หมอปัดเศษ อ่า กระดาษ หรือว่า หรือไม่คุณก็ชอบผมของคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ผมยาวนะ ผมยาวผมลอนนะคะ เนี่ย ผมยาวผมลอน คุณอาจจะดัดผมไปปลายแล้วก็เป็นลอนเป็นลอนขึ้นมาเนาะ อืม ไพ่ตกไปเดี๋ยวแม่หมอเก็บก่อนนะคะ อืม เนี่ยค่ะ ไพ่ใบที่ตกไปเนาะ อืม รูปร่างของคุณนะคุณ รูปร่างหุ่นคุณนี่เบ๊ะนะคะ อืม เขาชอบว่าคุณเป็นคนที่ อ่า น่าจะเป็นคนที่ อืม รักษาสุขภาพ รักษาหุ่นน่ะ รัก รัก รักษาหุ่นน่ะ เออ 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 นะ โซ่ทรงองค์เอว เป็นสัดเป็นส่วนนะคุณน่ะ อืม อ่ะ ขออีกค่ะ อ่า คุณเป็นคนเข้มแข็งนะคุณ อืม คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง <laughs> งัดข้อกับเขาได้นะคะเนี่ย เหมือนเขานะ นิสัยคล้ายๆเขานะคะ คุณเห็นเนาะ อ่า เนี่ยค่ะ อ่ะ ต่อสิ เป็นคนอย่างไรอีก อู้ เก่งนะคะ คุณเป็นคนเก่งเนาะ เก่ง เก่งและเก่งและเข้มแข็ง ถึงอาจจะตัวเล็ก คุณอาจจะเป็นคนที่รูปร่างสันทัดเล็กนะคะ แต่คุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะคุณ อืม คุณอาจจะชอบออกกำลังกายเนาะ อาจจะชอบออกกำลังกายเนี่ยค่ะ คุณดูแลรูปร่างของคุณได้ดีมากเลยนะคุณ อืม อู้ มาค่ะ เอ๊ะ แม่หมอบอกแล้วว่าคุณเป็นคนที่ผมยาว <laughs> ผมยาว บางคนก็ผมตรง บางคน บางคนก็ผมลอนเนาะ เนี่ย อืม บางทีเขาก็อยากจะแอบตัดผมคุณด้วยนะคุณ อืม อยากจะโจ๊ก อยากจะเล่นกับคุณนะคุณ <laughs> เอาละ มาดูซิว่าเป็นยังไงต่อ ว้าว แม่หมอบอกแล้วว่าคุณเป็นคนที่รูป รูปร่างดี แม่หมอขอวางก่อนเนี่ย <laughs> ไม่ใกล้ก้อย ไม่ใกล้กล้องมากเกินไป กลัวแบน เนี่ย รูปร่างดี เขาอยากสัมผัสคุณนะคะ ทุกตารางนิ้วนะคุณ เออ เนี่ยค่ะ คุณเป็นคนหุ่นดีมากนะคะ อืม ถึงอายุเยอะแล้วคุณก็มีรูปร่างที่สวยงาม เออ รูปร่างของคุณยังเป๊ะอยู่เลยอะ เออ ค่ะ เขาอยากสัมผัสคุณนะ อืม เขาชอบตรงไหนเหรอ เขาชอบทุกส่วนค่ะ ทุกส่วนของร่างกายคุณนะ นี่ค่ะ เห็นไหม คุณดูสิ โอ้โห คุณทุกส่วนของร่างกายของคุณนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย แม่หมอว่าหุ่นของคุณนี่เป๊ะค่ะ สุดยอดนะคะ ไม่ว่าท่านผู้ชายมาดูก็ให้ท่านสลับเอานะคะ มาเดี๋ยวแม่หมอจะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ เนี่ย คุณดูสิคะ สิบเหรียญน่ะ perfect อะค่ะ perfect ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างหุ่นของคุณไม่มีที่ติเลยนะคะ ตั้งแต่ปลายเท้าจรดเส้นผมนะคะ คุณดูนะ อู้ เขารู้สึกมีความสุขมากนะคะ รู้สึกมีความสุข รู้สึก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> อืม ไม่น่าเชื่อว่าคน คนอย่างคุณเนี่ย จะเป๊ะขนาดนี้นะคะ เนี่ย เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะนะคะ หุ่นนะคะ หุ่นเป๊ะค่ะ ว้าว ดูคุณดูสิคะนี่ เขาชอบคุณทุกส่วนค่ะ ทุกส่วนเลยนะคะ นี่ คุณดูหุ่นดี หุ่นดี เซ็กซี่ ผมยาวนะคะ คุณดูสิคะ ทุกทุกส่วนของคุณ ทุกส่วนในร่างกายของคุณ เขาชอบหมดเลยนะคะ คุณคะ ว้าว คนกองที่หนึ่ง และที่สำคัญนะคะที่เขาชอบนะคะ คือเขาชอบ อ่า ความมีอ่อนโยน ความมี เขาเรียกอะไร อ่อนโยนนะคุณ อ่อนโยน และก็เข้มแข็งในตัวด้วยนะคะ คุณชอบอาจจะเป็นคนที่ชอบที่ อะไรอะไร อืม flirt อะเนาะ flirt คล้ายๆว่า อ้อน ขี้อ้อนนะคะ อ่อยเป็นนะ เออ อ้อนเป็น อ่อย อ่อยเป็นนะคุณ อือหือ ออดอ้อนเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เออ เอาใจเก่งนะคุณ เออ แล้วก็ทำให้เขามีความสุขทุกครั้งเลย ที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ คุณอาจจะตามใจเขาเนาะ เออ คุณสองคนนี่แบบเป็นอะไรที่เคมีตรงกันมากเลยนะคะ พอเข้าใกล้กันเนี่ยคือ spark กันนะคุณ อืม คุณกับเขานี่ match กันทุกสิ่งทุกอย่างนะ คือเขาก็เขารู้สึกว่าหุ่นของคุณนี่เป๊ะเป๊ะนะคะ เอาละค่ะ <laughs> ดูเพื่อเป็นออเดอร์เซิร์ฟๆนะคะ คืนนี้เนาะให้คุณยิ้มนะคะ แล้วก็ให้คุณรักษาส่วนทรงองค์เอวของคุณไว้เนาะ ให้คุณเป๊ะอย่างนี้ไปตลอดนะคะ เนาะ เอาละ แม่หมอขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะ บางทีอาจจะเป็น guideline ให้เราได้ ดูแลรูปร่างของเราให้ดีขึ้นเหมือนเหมือนเดิมนะคะ หรือกว่าเดิมก็ได้นะ เอาละค่ะ ทำให้มัดใจของคู่รักของคุณได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แม่หมอก็ขอให้คุณดูแลสุขภาพนะคะ ให้ดูแลทั้งภายในและภายนอกนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะ เอาละถ้าคนที่เข้ามาใหม่ชอบการอ่านของแม่หมอ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปใหม่ต่อไปนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ขอหนึ่งไลค์ ขอหนึ่งติดตามนะคะ เนาะ เพื่อจะให้แม่หมอได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ให้คุณได้รับชมกันนะคะ เอาละแม่หมอไปก่อนค่ะ ในค่ำคืนนี้ก็ขอให้คุณนอนหลับฝันดีฝันหวานค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนกองที่สอง หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ท่านเก่าและท่านใหม่ วันนี้แม่หมอจะย้ายมาตรงนี้ <laughs> ย้ายรถของคุณก่อนมาค่ะ เรามาดูเลยตามหัวข้อกันเลยนะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาค่ะ เขาชอบอะไรในตัวคุณคะ อู่ หมอกหมอก อู่ ออกมาแล้วนะคะ อู้ คุณคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณ คุณสองคนน่าจะ มีเคมีร่วมกันเนาะ มีเคมีร่วมกัน เป็นอะไรที่เข้ากันได้นะคุณ อืม เขาชอบคุณเป็นคนที่ อ่า ขี้อ้อนเหมือนกันเนาะ เออ คุณอาจจะเป็นคนขี้อ้อนนะคะ นี่ เขาอยากจะกอบกอดคุณ อยากจะดูแลคุณนะ คุณดู คุณดูสิคะ เนี่ย อืม อยากจะดูแล ดู เขาอยากจะดูแลเอาใจใส่นะ คุณนะ อ่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดเยอะๆหน่อยว่ามีอะไรต่อไป ไพ่ใบนี้ ลง ลงขึ้นมาก่อน ขอไปที่สองค่ะ อืม เนี่ย เขา เขาง้อคุณนะคุณเนาะ เออ เขาง้อคุณ คุณ คุณอาจจะเป็นคนขี้งอนนะคะ คุณดู อืม คุณก็งอนแบบน่ารักน่ารักอะ คุณเป็นคนที่น่ารักนะคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะงอน แต่เขาก็อยากจะอ้อนคุณเนาะ เขาอยากจะง้อคุณนะคะ เขารักคุณนะคุณ อืม เนี่ยค่ะ เขารักคุณ เขาเอ็นดูคุณนะ เขาค่อนข้างที่จะเมตตาเอ็นดูคุณนะ คุณนะ อ่ะ ขอดูก่อน ว่ายังไงต่อไป อ่ะ มาแล้วค่ะ อืม ไม่รู้นะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นรักเราสองสามคนหรือเปล่า หรือว่ามีใครคนใดคนหนึ่งอาจจะแอบมองแอบส่อง คุณพฤติกรรมของคุณกับเขานะคะ คุณดูมีคนหนึ่งเนาะที่แอบอยู่ข้างหลังนะ เห็นไหม อืม เนี่ยค่ะ ดูคุณสองคนนะคะ นี่ เนี่ย แต่เขาก็สงสารคุณนะคุณ อืม เขารู้สึกเขาสงสารคุณนะคะ ที่บางทีก็ไม่ได้ตัวเปะ ไม่ได้ อ่า ทำอะไรก็มีแต่คนมาแอบมองแอบส่องไม่ค่อยอิสระนะคุณเนาะ อืม เนี่ยดูสิเขาค่อนข้างที่จะสงสารคุณมากเลยนะคะ นี่ เนาะ คุณดูสิคะ เขารักและสงสารคุณนะ เนี่ยค่ะ โอ้ ร่วงค่ะ ขอโทษ เนี่ยค่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนาะ ไพ่พระนะ เนี่ยสงสารค่ะ หรืออาจ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาชอบในตัวคุณ คุณ คุณเป็นคนดีนะคุณ คุณเป็นคนดี คุณเป็นแม่พระนะคะ คุณก็พยายามทำตัวให้ดีเนี่ย ทำ ทำตัวให้อยู่ในศีลในธรรมเนาะ ไม่อยากจะทำให้ใครเจ็บปวด ไม่อยากทำให้ใครเสียใจ อืม รู้สึกสงสารนะคุณ คุณเป็นคนดีอ่ะ อืม เขาชอบนะที่คุณเป็นคนดีนะคะ ชอบทำบุญ ไม่อยากจะทำร้ายจิตใจของใครนะคุณน่ะ อืม บางทีก็ ไม่อยากจะสู้รบปรบมือกับใครนะ คุณก็อยู่ส่วนของคุณนะ เขาชอบ เขาชอบตรงที่ว่าคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณ คุณไม่ได้ อ่า ให้ใครเดือดร้อนน่ะ คุณทำตัวแบบนิ่งๆ เงียบๆของคุณนะคะ เอาละค่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนาะ อืม เนี่ย บางทีคุณก็เป็นคนที่มีอีโก้เหมือนกัน แต่ว่าไม่มากนะคะ คุณก็ยอมนะ เออ คุณเป็นคนที่ อ่า บาง บางทีก็ยอมคนนะ เพราะ เพราะ ความขี้สงสารของคุณน่ะ มี มีอีโก้อยู่ แต่ก็ ขี้สงสาร นะ เนี่ยค่ะ บางทีคุณก็ งอนๆนะ เสน่ห์ของคุณ หรือคนที่เขาชอบในตัวคุณ คุณ คุณไม่สู้น่ะ เออ ไม่ค่อยจะสู้เท่าไหร่นะคะ ไม่ใช่ไม่สู้หมายความ ไม่ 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 ที่นี้หมายความว่า เอ่อ ไปสู้รบปรบมือกับใครนะ คือไม่อยากจะยุ่ง ไม่อยากจะมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ เออ คุณเป็นคนใจดีนะคุณ ไพ่ที่ล่วงไป คุณเป็นคนใจดี ชอบหยิบ อ่า ชอบ ให้ทาน ให้ ให้คนที่จะกินถึงแม้ว่าเขาจะเมินหน้าใส่คุณ แต่คุณก็ยังให้โอกาสให้เขาละคุณ อืม นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเดินจากไป ถึงเขาไม่จะทำให้คุณเจ็บปวด แต่คุณก็ให้อภัยเขาตลอดมาเลยอะ อืม กลับมาคุณก็พร้อมที่จะ ต้อนรับเขาอย่างเงี้ยค่ะ นะ ถึงแม้ว่าคุณจะเจ็บปวดแค่ไหน คุณก็เก็บไว้ เก็บอาการความเจ็บปวดไว้ คุณก็ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะว่าอะไรให้ใครกระทบกระเทือนนะนะ คุณนะคะ เขารู้สึกนะ ตัวเขานะคะ คุณ อืม เขายกคุณไว้สูงนะคะ อืม เขายอมคุณแล้วนุ <chuckles> เขายอมคุณแล้วนะคะ เนี่ย อืม ยอมสยบแทบเท้าคุณแล้วค่ะ คุณเป็นราชินี ถือเหรียญนะ คุณ คุณเป็นคนที่นิ่งอ่ะ มั่นคงในอารมณ์นะคะ เขาชอบตรงที่คุณนิ่ง เขาชอบคนที่ ไม่ ไม่โวยวาย ไม่กระโตกกระตากนะคุณ อ่ะ ขอดูอีกค่ะ ขออีกใบหนึ่ง อ่ะ มาพอดี อืม คุณดูสิคะ คุณเป็นคนให้ที่ให้โอกาสคนเสมอเนาะ เห็นไหม คุณเป็นคนที่ให้โอกาสคนเสม- คนเสมอนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะทำผิดมา ไม่ว่าเขาจะทำผิดอย่างไรมา คุณก็ อภัยแล้วก็ให้โอกาสเขาเสมอนะคุณ อืม The World นะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนที่เก่งนะคุณ คุณอาจจะเก่งภาษานะคะ พูดได้หลายภาษานะคุณนะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณก็ชอบแบบนี้นะคะ และส่วนไหนบ้างนะ ส่วนไหนบ้างก็คืออาจจะเป็น ขานะคุณนะ เออ แม่หมอดูแล้วเขาชอบ ส่วน ส่วนที่เขาชอบที่สุดคืออาจจะเป็นช่วงท่อนล่างนะคุณนะ ช่วงขาเป็นช่วงขานะคุณนะ ที่เขาชอบเป็นพิเศษนะคะ คุณอาจจะมีขาที่สวย เขาอยากจะสัมผัส <laughs> ขาคุณอยู่ตลอดเวลาเนาะ สิ่งที่เขาชอบมากที่สุดในตัวของคุณนะคะ คือคุณเป็นคนจิตใจดีอ่ะ คุณเป็นคนจิตใจดี ไม่อยากจะสู้รบปรบมือกับใคร อยากจะอยู่นิ่งๆ อยากจะอยู่เงียบๆของคุณนะคะ เนี่ย เขาสงสารคุณนะคุณนะ อืม เนี่ยค่ะ เอาละค่ะ แม่หมอขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ คนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปใหม่ต่อไปนะคะ การที่คุณกดติดตาม ทำให้แม่หมอได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ต่อไป ถ้าคุณชอบนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อ จะไม่พลาดในคลิปใหม่ต่อไป เอาละ แม่หมอจะไปก่อนนะคะ ค่ำคืนนี้ก็ขอให้คุณนอนหลับฝันดีฝันหวานนะคะ ในค่ำคืนนี้เนาะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่สามหวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ เอาละแม่หมอจะย้ายรถของคุณมาตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยตามหัวข้อนะคะ เรามาดูว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณ มาค่ะ ขอถามไพ่หน่อยสิ ขอไพ่บอกด้วยค่ะว่าเขาชอบอะไรในตัว คนที่เลือกกองที่สามคะ อู้ มาแล้วค่ะ ล่วงนะคะ อ่าฮ่า มาแล้วค่ะที่ล่วงไปแม่หมอจะเก็บขึ้นมานะคะ อืม เขาอาจจะชอบในตัวของคุณคือว่า คุณเป็นคนที่โรแมนติกนะคุณ โรแมนติกชอบเสียงเพลงนะคะ ชอบเล่นดนตรีหรือชอบเพลง ชอบฟังเพลงนะคุณนะ เนี่ยมีไวโอลิน หรือคุณอาจจะเป็นนักดนตรีก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นนักดนตรีก็ได้นะคะ อืม ที่คุณชื่นชอบผลงานของเขา เขาก็รู้สึกว่าเขามีความสุขนะคุณนะ แล้วเขาเขาก็ชอบ ชอบนะในตัวคุณที่คุณชอบเสียงดนตรีนะคะ เนี่ย อืม ตรงนี้นะ เอาละค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อค่ะว่าเขาชอบอะไร ในตัวคุณคะ คุณอาจจะเป็นคนที่อารมณ์โรแมนติกนะคุณ มี อืม มีอารมณ์ อารมณ์ที่ชอบเสียงเพลงมากเลยอะ นะคะ แล้วก็ดูซิ Temperance นะ อืม เขาชอบคุณ คุณอาจจะดื่มนิดๆนะคะ อาจจะดูแลสุขภาพเนาะ เออ อาจจะชอบดื่ม ดื่มไวน์นะคะ ดื่มอะไรสักอย่างหนึ่ง บางคนก็ชอบดื่มน้ำ น้ำผลไม้นะ เออ หรือว่าค็อกเทลนะคะ ประมาณนี้นะคุณ อืม เขาชอบในตัวคุณคือคุณเป็นคนที่เซ็กซี่นะคุณ เออ คุณอาจจะมีผมยาวเหมือนกันเนาะ ผมยาว เป็นคนที่ เออ เป็นคนอารมณ์ อารมณ์ smooth อะ อารมณ์ที่อ่อนหวาน อ่อนไหวอะคุณ อืม คุณมีหลากหลายอารมณ์นะคุณ เขาชอบในตัวคุณนะคะ น่ะ <laughs> อาจจะชอบในตัวคุณ คุณอาจชอบว่าคุณอาจจะเมานิดๆเนาะ เออ ดื่มนิดๆ เมานิดๆ ทำให้คุณเซ็กซี่นะ เขาชอบนะคะนะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนาะ เออ เขาชอบ คุณเป็นคนอารมณ์อ่อนหวานอ่อนไหว อืม คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นเพศแม่นะคุณ อืม เป็นแม่ หวานนะคุณ เออ เป็นคนหวานนะคุณ อืม ชอบความหวานของคุณ <laughs> ชอบหวานของคุณ อ่า เขารู้สึกว่าเวลาอยู่ใกล้คุณรู้สึกว่าอบอุ่นเงี้ยค่ะ อืม สีชอบชอบอะไรในตัวคุณอีกคะ เนี่ยคุณสตาร์เนาะ เออ คุณเป็นคนเก่งอะคุณ ชอบในตัวคุณว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเนาะ เออ มีชื่อเสียงคุณดูสิคะ คุณคือเป็นผู้หญิงในสเปคหรือเป็นผู้ชายในสเปคของเขานะคะ คุณสตาร์นะคุณไม่ใช่ธรรมดานะ คุณไม่ใช่เป็นคนธรรมดา คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีคนรู้จักคุณเยอะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณรูปร่างคุณก็ดีด้วยนะ คุณ คุณเหมือนเด็กๆอะคุณ เออ คุณเหมือนเด็กๆนะคะ เนี่ยเขาชอบคุณตรงที่กิริยาของคุณอ่อนช้อย อ่อนหวานนะ เซ็กซี่ในตัวนะคะเนี่ย อืม บางทีอาจจะคล้ายๆคุณอาจจะ อืม อายุเยอะแล้ว อายุเยอะแต่ว่ารูปร่างหน้าตาของคุณนี่ดีอะคุณ เออ นะ ดู ดูตรงที่หน้าไพ่นะคะ อ่ะ ขอดูอีกสิ เขาชอบอะไรในตัวคุณ อือหือ King of Cup คุณสองคนนิสัยเหมือนกัน อืม เขา เขาชอบตรงที่ว่าคุณกับเขานิสัยเหมือนกันนะคะ ราชินีถือถ้วยแล้วก็ราชาถือถ้วยนะ เป็นคนอ่อนหวานอ่อนไหว เซนซิทีฟนะคะ เนี่ย ขี้สงสารนะคุณ อืม ขี้สงสารนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอเลื่อนไพ่ก่อนเนาะ อืม ดูสิ ให้ไพ่ตรงๆก่อน แม่หมอขอโทษนะ อ่ะ ขอดูขอสับไปอีกก่อน ที่สงสารเหมือนกันน่ะ นิสัยเหมือนกัน อืม เขาก็มองว่าคุณนิสัยเหมือนเขานะ คล้ายๆกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ อืม อยู่ด้วย อยู่ด้วยแล้วอบอุ่นคุณขา ขอดูซิ เขาชอบคุณแบบไหนอีก อ่ะ มาละ เนี่ย เห็นไหม เหมือนกันค่ะ เขาส่องกระจก เขาก็ เขาดู เขาส่องกระจกแล้วเขาก็เห็น เขา โอ้ ไม่หมอขอโทษ ส่องกระจกแล้วก็เหมือนเห็นคุณสองคนน่ะ เหมือนกันน่ะ ดูสิคะ เข้มแข็ง strong นะคะ เข้มแข็งแล้วก็อดทนนะคุณ อืม คุณอาจจะเคยผ่านความเจ็บปวดมา แต่คุณก็เข้มแข็งนะคุณ นะ เซ็กซี่ค่ะ ชอบในความอ่อนหวานและเซ็กซี่อยู่ในตัวด้วย ดูสิคะ ไพ่ใบนี้เนาะ คุณดูสิคะ คุณสองคนมี คุณเป็นคนที่อารมณ์โรแมนติก เขาก็เป็นคนที่อารมณ์โรแมนติกเหมือนกันนะคุณ เนี่ยค่ะ คุณสองคนนิสัยเหมือนกันจริงๆด้วย คล้ายๆกันนะนะ ดูก่อนว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณอีก คุณเป็น เป็นเพศแม่ที่ ที่ดีมากเลยเนาะ โอ้ คุณขาเนาะ ไพ่ใบนี้กระเด็นออกมาไม่หมอเอาเลยเนาะ Hermit นะคุณ เขาคิดถึงคุณนะคุณ เขาอยากสัมผัสคุณนะคุณ อืม ถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งเงียบ แต่เขาก็คิดถึงคุณเวลาเขาอยู่คนเดียว เขาจะคิดถึงคุณมากเลยนะคะ เออ เขาอยากสัมผัสคุณนะคะ คนคนนี้ อืม เขาชอบเรือนร่างของคุณนะ อืม ชอบเรือนร่างทั้งหมดของคุณเลยค่ะ คุณอาจจะเป็นรูปร่างที่เล็ก เล็ก ไม่ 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 ไม่สูงใหญ่เกินไปอะ รูปร่างกระทัดรัดเนาะ เออ เขาเรียกว่ารูปร่างกระทัดรัด สมส่วนกับเขานะ เออ ไม่เตี้ยเกินไป ไม่สูงเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ เหมาะกับเขาเลย <laughs> คุณดูสิคะ คุณเป็นคนเก่ง คนแกร่งนะคุณ อืม เข้มแข็ง สตรองอะคุณ อืม เขาชอบคุณนะ ที่คุณเป็นคนเข้มแข็ง แล้วก็อ่อนหวานด้วย ด้วย นะ ดูสิ The World นะคะ คุณอาจจะโคทางไกลเนาะ โคต่างประเทศเงี้ยค่ะ โค ทำงานออนไลน์อย่างเงี้ย เออ เนี่ย เขา เขาชื่นชอบในตัวคุณว่าคุณทำงานออนไลน์ ทำงานเกี่ยวกับ ต่างชาตินะคะ ต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างภาษากับคุณ คุณก็เก่ง ไม่ว่าคุณจะทำโลกโซเชียล โลกออนไลน์ คุณก็เก่งนะคะ คุณ อืม เนี่ยค่ะ นะ เขาชอบ คุณน่าจะเป็นคนที่ไม่อ้วน ไม่ผอมนะ รูปร่างลักษณะดี อาจจะเป็นอวบๆนิดๆนะคะ อาจจะอวบเนาะ อวบ <laughs> แล้วก็นี่ค่ะไพ่ใต้สำรับนะ ดูสิคะ คุณอาจจะเป็นคนขี้งอน แต่เขาก็อยากจะง้อคุณนะคุณ อืม เนี่ยค่ะ เขาชอบขาคุณมากเลยนะคะ ขาเนาะ ขา เขาชอบขาคุณค่ะ คุณอาจจะดูกระจุ๋มกระจิ๋มดี <laughs> เขาชอบทุกส่วนของคุณนะ จะว่าไปนะ ไม่ ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะคะ เขาชอบไปหมดเลยค่ะ อืม ตามหน้าไพ่ที่แม่หมอดูนะคะ โดยเฉพาะคุณเป็นคนเด่น คนดัง คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เขาถึงอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เขาก็คิดถึงคุณนะคะ เนี่ย อยู่นิ่งๆ ยิ่งเขาอยู่คนเดียวนะคะ อยู่นิ่งๆ เขาจะคิดถึงคุณเลยค่ะเนี่ย คิดถึงคุณไม่รู้ลืมนะคะ <laughs> โอ้ คุณ เขาคิดเรื่องแบบนั้นกับคุณด้วยนะ อ่า นะคะ นี่ เวลาเขาอยู่คนเดียวเขาจะคิดถึงคุณมากเลยนะคะ เอาละค่ะ แม่หมอขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ เรามาดูเพื่อความสนุกสนานนะคะ เพื่อความเพลิดเพลินนะ ไม่คิดไม่เครียดนะคะ ถ้ามันไม่ตรงก็โยนทิ้งไป ถ้าตรงก็เก็บมายิ้มมานอนฝันดีฝันหวานกันนะคะ ในค่ำคืนนี้เนาะ เอาละค่ะ ถ้าคนที่เข้ามาใหม่ชอบการอ่านสไตล์ของแม่หมอก็อย่าลืมกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปใหม่ต่อไปนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ คุณอยากจะดูดวงส่วนตัวคุณแอดไลน์มาก่อนนะคะ ถ้าแอดไม่ได้ก็แอด ก็แอดเฟซมาก็แล้วกันนะคะ เอาละแม่หมออาจจะตอบคอมเมนต์หรือว่าตอบ อ่าคำถามรายละเอียดของคุณช้า เพราะว่าแม่หมออาจจะติดดวง เออ แม่หมออาจจะติดคิวดูดวงนะคะ ถ้าคุณอยากจะต่อจองคิวดูดวงขอจองวันเอ่อล่วงหน้าก่อน หนึ่งหรือสองวัน ถ้าจองวันต่อวันบางทีคิวมันอาจจะเต็มนะคะ แต่ถ้าคุณโชคดีจริงๆคุณก็ได้นะคะ ยังไงก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะคะ เอาละค่ะ แม่หมอจะไปก่อนละค่ะ ค่ำคืนนี้ก็ขอให้คุณนอนหลับฝันดีฝันหวานนะคะ บ๊ายบายค่ะ